君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ korat
โค
Korat otop Travel
otop travel วันนี้นะคุณผู้ชมค่ะเราสามคนไม่ได้บินไปญี่ปุ่นแต่อย่างใด เราอยู่ที่ไหนคะป๊อป
เราอยู่กันที่คาโนนะฟาร์มที่วังน้ำเขียวค่ะทุกคนค่ะใกล้มาก
แล้ววันนี้นะคะเราทั้ง 3 คนค่ะคุณผู้ชมค่ะก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวแบบ one day trip ค่ะ กินที่นี่ ถ่ายรูปที่นี่เช็คอินที่นี่นะคะ แล้วก็ช้อปปิ้งที่นี่จะมีที่ไหนบ้างเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ
ใช่
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。何年経っても言えない。後悔したって構わない。でも言葉はここまで出てるのねえサマータイム。海岸通りを歩きたい。ドライブだってしてみたい。ただ視線を合わせてほしいのねえサマータイム。
夜明けまで海辺走って潮騒に包まれたいね。彼女の仕草が甘いね。
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming Girl 忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる。君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の Dreaming が忘れないで。でも気持ちを伝えてしまえばいつかこの夢は覚めてしまうだろうな。青い影が揺れる街角。
คุณผู้ชมค่ะตอนนี้นะคะเราทั้ง 4 คนนะคะ ก็มาอยู่กันที่บ้านสุขสมบูรณ์ค่ะ บ้านไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมานะคะ แล้วก็
ใช่
ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่เนี่ยอยู่ใต้ต้นไทรใต้ต้นไทร
ต้นไทร
<laughs> และอันนี้ก็คือจะมีซุ้มตรงเนี้ยค่ะ เดี๋ยววันหยุดเสาร์อาทิตย์ก็จะมีชาวบ้านค่ะ ไปตัดผักนะคะที่แปลงผักรวมนะคะ ตัดกะหล่ำผักบุ้งผักชีมาขาย แล้วตรงนี้บรรยากาศดีมาก ข้างหลังเนี่ยเป็นภูเขาค่ะ แล้วก็มีแม่น้ำคือแบบสบายสบายเนาะ
สบายตานะคะทุกคน
สบายมาก สบาย
ค่ะเรียกได้ว่าที่นี่แบบน่ามามากนะคะ
แบบเย็นสบายมาก
บ้านอะไรนะลืมแล้วสุขสมบูรณ์บ้านสุขสมบูรณ์นะคุณผู้ชมค่ะ
บ้านสุขสมบูรณ์
เราอยู่กันที่เบญจมาศบานในม่านหมอกค่ะทุกคนไปดูกัน
สวยมากเลยอ่ะ
คุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนเบญจมาศบานในม่านหมอกค่ะ คุณผู้ชมดอกไม้คือบานแล้วดีมากนะตอนนี้บ่ายๆอย่างนี้มาเดินสวนดอกไม้ก็ให้บรรยากาศอีกแบบหนึ่งค่ะ
ใช
คุณผู้ช่มค่ะ
ค่ะ
นี่ก็ใกล้จะเย็นแล้วนะ คุณผู้ชมค่ะ เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปที่สุดท้ายไปซื้อของกินของฝากกันที่ตลาดไทยสามัคคีค่ะ ไปกันเลย ตามมา คุณผู้ชมคะและที่นี่นะคะ ก็เป็นที่สุดท้ายที่เราจะพาคุณผู้ชมมา one day trip กับนักการตลาดจังหวัดนครราชสีมาค่ะ ที่นี่คือที่ไหนคะเบียร์
ที่นี่คือตลาดไทยสามัคคีครับ เป็นจุดสุดท้ายที่เราจะแวะกันใน one day trip ครับ
เบียร์กินอันนี้กับฉันนะขอร้อง คุณผู้ชมค่ะที่นี่นะคะ เป็นจุดรวมของซื้อของฝากนะของไทยสามัคคีอำเภอวังน้ำเขียวจังหวัดนครราชสีมาค่ะ มีทั้งอะไรบ้างนะคะเบียร์คะ
มีพุทรานมสดครับ มีแหนมเห็ด
ค่ะ
มีผลไม้หลากหลายชนิดเลยครับ
ผักออร์แกนิกที่นี่ก็มีนะคะ ก็เรียกได้ว่าครบจบที่นี่ที่เดียวเลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะนกยูงเบียร์แล้วก็นักการตลาดที่เหลือขอตัวลาคุณผู้ชมไปแล้ว กลับมาพบกับพวกเราได้ใหม่ในโอกาสหน้าจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมมาติดตามกันนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
korat otop travel